เทหน้าตัก อากราบสวัสดีครับผมขอต้อนรับกลับมาสู่เทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามวันนี้พามาที่รายการ Triton Million A Helping Hand for Charity Poker เหมือนเดิมครับมาดูกันว่าตานี้จะมีอะไรมันๆเกิดขึ้นอ่ะมา dealer เริ่มแจกไพ่อ่ะคนแรกได้เริ่มเล่นก่อนเลยครับพี่แอรอนครับแกมีแปดหกสูทที่ cut off จะทำการเปิด raise ครับ สองหมื่นห้าพัน ชิปอ่ะถัดมาครับเป็นอะไรโหชื่ออ่านยากชิบหายพี่คิสาอะไรเนี่ยอยู่ตำแหน่ง button มีสอง สอง call ตามครับพี่หวังนะมีแหม่มสิบสูทโอ้โห call กันมาเยอะแบบนี้เล่นได้แน่นอนครับพี่หวังก็ call เพิ่มไปอีกคน action มาถึงพี่หรุยครับที่อยู่ big blind เห็น call กันมาเยอะขนาดนี้อ่ะกูอยากมีส่วนร่วมด้วยจัดการ call ไปอีกคนกลายเป็นว่า pot นี้นัวมากเลยสี่คนไปที่ flop flop เปิดออกมาเป็นสิบ สอง สี่เข้าหลามตัดครับตอนนี้พี่แอรอนสางครับที่เปิด raise มาคนแรกติด flush ไปเรียบร้อยพี่หวังติด top pair สิบแต่ก็เช็คไปก่อนไวๆพี่หลุยเขาไม่ค่อยมีอะไรเช่นกันครับก็เช็คไปด้วยพี่แอรอนนี่สิครับติด flush ไปเรียบร้อยทำเหมือนคนอยากขโมย pot ครับ bet ออกไปก่อนเบาๆครับ สี่หมื่นห้าพัน ประมาณครึ่ง pot นี่อีกคนหนึ่งมีของดีอยู่ครับพี่ซิคะโอ้โหอ่านยากเหลือเกินพี่คิสะแล้วกันนะพี่คิสะติดตองสองเรียกว่าค่อนข้างใหญ่เลยครับแต่ก็อย่างที่เห็นครับแพ้ flush อยู่พี่คิสะคิดสักพักครับแล้วก็ call ออกไปคงไม่อยากจะเล่นใหญ่อะไรมากนะส่วนพี่หวังที่ติด top pair ครับเห็นบอร์ดแล้วค่อนข้างน่ากลัวหมอบไปแต่เนิ่นๆดีกว่ากูอ่ะ turn เปิดออกมาเป็นเจ็ดครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากบนบอร์ดมาดูกันว่าแอรอนจะเรียก value ต่อเลยไหมพี่แอรอนคิดสักพักแล้วก็ bet ออกไปต่อเนื่องที่ หนึ่งแสนครับครึ่ง pot เป๊ะๆเหมือนอยากให้ hand พวก top pair หรือว่า flush draw เนี่ยมึง call มาต่อเลยฝั่งพี่คิสะครับเจอ bet มาแค่นี้ก็ไม่มีหวั่นอยู่แล้วนะไม่มีหวั่นกูวันมามาก call ตามไปอย่างรวดเร็วครับไปเล่นที่ริเวอร์กันต่อริเวอร์เปิดออกมาเป็น ace ครับโอ้โหสัมสอนไปไหมเนี่ยบ้าแล้วคนละ ace อ้าวอย่างที่เห็นกันตอนนี้ครับพี่แอรอนสางนำมายาวๆเลยคือจะแพ้ได้ก็เป็นพวก flush ที่ใหญ่กว่าเท่านั้นครับซึ่งมีโอกาสน้อยมากยังไงยังไงสุดท้ายพี่แอรอนหยิบชิปแล้วก็ bet ออกไป สองแสนหกหมื่นห้าพัน ครับโอ้โหฝั่งพี่กิสะเจอแบบนี้ถึงมีตองก็ตึงครับไอสัตว์โอ้โหเจอ bet ทั้ง flop bet ทั้ง turn ทั้ง river คืออีกฝ่ายเนี่ยอาจจะมี bluff พี่คิสะยังไงยังไงคิดสักพักสุดท้ายก็ตัดสินใจ call ไปครับแอรอนเปิด flush โชว์ชนะ pot นี้ไปอย่างง่ายดายโอ้โหถามชาวเทหน้าตักเลยครับถ้าเป็นเพื่อนๆเจอ bet มาสามรอบแบบนี้ถามตรงๆเลยกล้า call ไหมล่ะเออลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันทางคลิปนี้ได้เลยนะครับผมและคลิปหน้าเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยจะไปที่ไหนกันต่อโปรดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะ